อยากจะถามท่านผู้ชมอีกทีหนึ่ง เรื่องเกี่ยว MOU เลิกหรือไม่เลิกมันต้องเป็นเหตุผลที่เอาผู้ที่เชี่ยวชาญมานั่งถกแถลง เมื่อประชามติถูกไหม เมื่อจะประชามติมันต้องรู้ คือประชามติไม่ควรจะใช้อารมณ์ ต้องใช้เหตุผล
ค่ะ
ปัญหาก็คือเหตุผลในเวลาที่มีอยู่ มันจะเป็นยังไง ขนาดนิด้าโพลสำรวจประมาณสัก 70% บอก
ไม่เข้าใจค่ะ
แต่ส่วนใหญ่บอกอยากจะทำประชามติ
ใช่ว่าจะยกเลิกหรือไม่
คือมันจะย้อนแย้งอยู่เหมือนกันคือไม่เข้าใจแต่อยากจะทำประชามติ
แต่อยากทำ ค่ะ
มันก็มีหลายคนแสดงความเห็นออกมา ผมจะปิดท้ายด้วยเสียงท่านหนึ่งที่นักข่าวเราธนาพงศ์โสภาไปนั่งคุย นี่ขนาดศึกษา ถึงขนาดเอาแผนที่มานั่งกลางเห็นไหม
มีชาร์ตด้วย
มีชาร์ตอ่ะ
แล้วก็อธิบายให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง 70 กว่ากันทั้งคู่
นี่ไงเห็นไหม มีเนี่ย หลักเขต47 48นี่คือบ้านหนองจาน ถ้าเป็นหนองยาแก้วคือ 42 43นี่ไง
42 43
นี่คุณพี่คนนี้
เราก็เริ่มรู้ว่า
มีความเห็นยังไงเหรอ
มันเป็นอย่างนี้นี่เองเป็น MOU 43กลายเป็นทำให้ประเทศเราติดล็อก
ที่จะปิดท้าย ว่า ถ้าจะทำประชามติ MOU 4344เนี่ย
ทำให้ทุกอย่าง มันไม่สามารถทำงานได้
คืออย่ามาโยนให้ชาวบ้านใช่ไหม
ถ้าถามว่า MOU 43 มันใช้เป็นกลไกไม่เข้าใจเลยไม่รู้เลย
ไหนฟังสิ
อืม
เราก็เลยรีบไปถาม Google ไปอ่านดู3หน้ากระดาษโอ้โหไม่เข้าใจสักอย่างเพราะมันเป็นเรื่องที่เป็นรายละเอียด
ครับ อืม
รายละเอียดคือมันเป็นเรื่องผลพวงการบริหารงานระหว่างประเทศด้วยนะ
ครับ
เนี่ยอย่างแม่เนี่ยอายุ73เนี่ย
ครับ
อธิบายไปแกยังงงอยู่เลยว่าเรื่องมันเป็นอะไรแต่ที่เรารู้คือมันเป็นกลไกที่เหมือนมันล็อกประเทศไทยไว้เอาคร่าวๆแค่นั้นแต่ว่ารายละเอียดเราไม่รู้ไงข้างในอ่ะลึกๆอ่ะ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
ผลักภาระเลยแหละทำไมต้องให้ประชาชนตัดสินใจอ่ะอยากให้ทบทวนค่ะ1 ต่อ 50,000 1 ต่อ 200,000 ตรงไหนใช้ตรงไหนไม่ใช้แล้วชาวบ้านจะตัดสินใจถูกได้ยังไง
ครับ
แล้วพอตัดสินใจกันไปแล้วเกิดประชามติลงมาว่าให้อยู่หรือไม่ให้อยู่ผลประโยชน์ความได้เปรียบเสียเปรียบใครจะรับผิดชอบตรงนี้อ่ะมันเป็นกฎหมายระหว่างประเทศที่มีความซับซ้อนละเอียดอ่อนมันต้องมีทีมงานที่มีประสบการณ์แล้วก็มีความชำนาญด้านนี้เป็นการตัดสินใจเรามีกระทรวงการต่างประเทศอ่ะ
อืม ครับ อืม อืม
เขาทำไมไม่ทำงานตรงนี้มันยกให้ประชาชนทำไมอ่ะมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรถามประชาชนเนี่ยเหรอไปถามเขาเรื่องนี้อยากได้กำแพงไหม
ครับ
เขาอยากได้ทำให้เขา
อืม
มันก็น่าจะจบแค่นี้ไม่ใช่มาถามเอากฎหมายถ้าอย่างนั้นทุกคนก็ไปเรียนต่างประเทศกันหมดอะ
ครับ ครับ
เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนี่ทุกคนต้องรู้
อืม
มันจะใช่เหรอพ่อเรา75
ครับ
ปีเราต้องมานั่งอธิบายอ่ะมันไม่ใช่มันละเอียดอ่อนเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมันต้องมีผู้เชี่ยวชาญโดยตรงถ้าสองประเทศที่มีกฎหมายตัวนี้มีอารยธรรมทั้งคู่เคารพกฎทั้งคู่ปัญหาจะไม่เกิดแล้วพอถึงวันนี้ผ่านมาเนี่ยถามว่าเขาเคารพกฎตรงนี้ไหมเราส่งหนังสือประนามไปรีมนึงแล้วมั้ง
ครับ ครับ
กระดาษ A4 ของเราน่ะแล้วเขาฟังไหมเขาดูไหมนั่นแหละ ยกเลิกไปซะจะได้ปลดล็อกประเทศเราด้วย
มันก็มุมหนึ่งถ้าถามดูยกเลิกแต่ มาให้ประชาชนตัดสินใจไหม
ขึ้นนะอย่างเนี้ย
เรื่องอะไรจะไม่ให้ฉันรับผิดชอบ
นี่คือคณะ
รัฐบาลตัดสินใจเอง
นาเรา
แล้วรับผิดชอบด้วย
ค่ะ
หน้าเขมรนี่คือ
คนไทยเราไม่ได้เรียนรัฐศาสตร์มาทั้งประเทศนะ
แต่ทำไมถึงทำไม่ได้
รัฐศาสตร์เรื่องการต่างประเทศ